วทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการ
เนี่ยล่ะรายงานตัวเอาเด้อ
คนสุรินทร์ทีวีครับ
เจ๊ตังคนผู้ไทยค่ะ
พีนิวสุรินไทยแลนด์
เพชรพารวยค่ะ
มนตการพารวย
บุญธรรมน้ำโชค เบาอีสานทิดแก่น
คุณประวัติทีวี
เราอีสานที่เตียน
ไอ้พ่อ
ช้างศึก
ไอพ่อ
ครับ
เพชรพารวยค่ะ
อาโย
นาลีพักดีค่ะ
น้ำช้างศึกสุรินทร์
คนเมืองตากครับ
ครบยัง
หาหนึ่งเป็นเหตุบ่ครับอาจารย์
สี่
เออมันเข้าหาหนึ่งละ
หาหนึ่งเป็นเหตุถึงย้ายวัดได้บ่
ย้ายวัดเลย หาหนึ่งเป็นเหตุ
อยู่ไปได้ต้องย้ายวัด หาหนึ่งเป็นเหตุ
หาหนึ่งเป็นเหตุ
วิ่งกับเขาทั้งบนทั้งล่าง
วิ่งทั้งศูนย์ทั้งหนึ่ง
วิ่งศูนย์กับหนึ่งเนาะมันก็เข้าหมดตัวศูนย์บนล่างหนึ่งอันหนึ่งละก็เลยว่าเต็มลำเสถียรเลย สายวิ่งเป็นได้เงินอยู่ดอกงวดวังหัน
ครับ
ได้บ่ได้ใส่แต่ว่างวดนี้ก็งวดนี้แห้งมั่นใจหลายได้มนตการมา
วนมาอีก
คุณครูมา
คุณครูมาหา
เออเลขสีเข่าดีนะ
คุณครูเตรียมกระดาษมา
มันนี่ให้คุณครูเขียนบ่
มาเขียน
คุณครูเขียน
คุณครูเขียนบ่
ครับ
ว้าเขามีครู
ไปแล้ว
ครูคนใหม่เขียนงาม
เออ
มีครูคน
คุณชบาแก้ว
พอ
ครับ
พอ
อันนี้พอได้ได้บ่
พอระดับพอเลย
พอกำลังเขียนอยู่เดี๋ยว
ครับผมสำหรับสูตรของอาจารย์ในวันนี้ครับ ผมเฮ็ดตรงกันจากกี่สูตรครับ
โอ้ที่ให้หน่อยๆหางหนึงเด้งวดนี้เพราะว่ามั่นใจหลาย
หน่อยๆนะอาจารย์มันสิ
บอกก็สิให้วิ่งศูนย์คือเก่านะซื้อหยังก็ได้ให้ติดศูนย์ไว้งวดนี้แล้วก็สิมีเลขฝันให้อีก หางหนึงแค่นั้นละ
ครับ
บ่หลายดอกเลข
สูตรเฮ็ดออกมาแล้วตรงกัน
ไว้ศูนย์คือเก่างวดนี้
หลายตัวบ่ครับ
งวดให้ศูนย์วิ่งศูนย์ก็มาศูนย์อันนี้มันก็สิศูนย์อีกเดี๋ยวนี้
ของอาจารย์มีหาสูตรพุ่นเด้เฮ็ดตรงกันตัวใดเราก็สิเอาตัวนั้น
เอองวดว่างหันงวดก่อนมันก็ตรงศูนย์กับหนึ่งหลายก็ให้วิ่งศูนย์กับหนึ่งก็เลขฝันก็มาได้หาหนึ่งเด้แม่นบ่
ครับ
นั่นล่ะงวดนี้ก็ฝันได้แล้ว
ว่าเขาฝันออกก่อนครับ
เนอะก็ฝันว่าเขามาบอกนี่ล่ะ <laughs> เขามาบอก
บอกเป็นโต้
บอกเป็นโต้เลยเหรอ
ได้ล่ะเป็นโต้มา
ฝันว่าเขาบอกเป็นโต้เลยบ่ครับ
โอ้
บอกเป็นโต้เลยเขียนเลยงวดนี้
แหละ
บ่ได้ตียากบ่ครับ
สิให้สองหางเลี้ยงเรียกงวดนี้
มาทั่วมาครับ
สิให้สองหางมักแห้ง
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะครับเนาะอาจารย์เนาะ
เอาไปบนรางน้ำนั่นล่ะ
บนรางน้ำละเรียกสองหางนึงเนาะ
บ่
มนตการมานี่สิให้เรียกสองหางแค่นั้นนะเห็นว่างวดเนี่ยมันเข้าอะนะ
คุณครูมาบ่ครับ
คุณครูมาครูมนตการมาให้สองหางกับเขาเป๊ะเลย
เดี๋ยวนี้มาฮอดผอ
มาหดพอ
ให้ผอเขียนนะเถอะ
เอาพร้อมย่างบัดนี้
ครับผม
อาจารย์นะครับ
วิ่ง
จับคู่มาเลยครับ
จับคู่ให้เด้อ
บน
วิ่งศูนย์
ศูนย์
ต้นมากต้นบนเหรอครับอาจารย์
บน
เอาบนล่างลง
ห้าโอ้ย9950
เก้า
950
อืม
สามตัว950
สามตัวนั่นแหละ
หางเดียวอะครับ
แต่หางเดียวก็ยังว่าให้หางเดียวตอนนั้น950แล้วก็สิมีเลขฝันอีกหางหนึง
ครับเพิ่นก็บอกสามโตกันเหรอครับอาจารย์
อันนี้บ่แม่นครับเลขคำนวณตัว
อันนี้คำนวณ
ไอ้เลขฝันนี่14ตัวเดียวเลยเพิ่นมาบอกนะคนเก่านะซื้อเอาตัวเก่านั่นล่ะว่าซั่นดิ
เลขฝัน
ฝันเด้อ14
เพิ่นมาบอกเป็นโตครับ
แม่น
ครับ
14ตัวเดียวเลย
กลับพ่ออาจารย์
โอ้คันบ่กลับก็เลี้ยวแตะทื่อแล้ว
เรียกตัวนี้
นี่ล่ะเออตัดออกมาแล้วมันเหลือหยังนั่นน่ะ
มันนอนฝันอยู่นี่บอกครับอาจารย์
แม่น
มา
นี่มาอยู่วัดนี่ล่ะฝันได้14นี่
เนี่ยอาจารย์ย้ายมาอยู่ในได้จังมือแล้วครับ
ได้จับมือแล้วมันก็ลงเนาะก่อน
เพราะอาทิตย์ไป
วันพระเนี่ย
หลังจากวันพระย้ายมานี่
แม่นมื้อวันพระก็ได้หลายมื้อเติบบ่ละ
ถ้ามาถือวันนี้ย้ายไปไหนครับ
บ่แม่นถือได้ก็บ่หนีอยู่หม้องนี้อยู่หม้องเก่าบ่ไปไสดอกบัดนี้
บ่ง่ายหรอกครับ
บ่ย้ายแล้ว
ครับ
ผู้ใดที่มัก
แค่นี้บอกครับอาจารย์950กับ14แค่นี้บอก
เออ950
วงกลมแดงๆ
กลมแดงๆเลย
สี่
1441
นั่นล่ะ14น่ะเลขฝันเอาข้างๆรถ
บนหางเดียวล่างหางเดียว
สองโตพระอาจารย์มักตัวใดครับที่เป็นเลขสูตรมาคำนวณครับ
50ตัวเดียวเลย50ตัวเดียว
เดียวนะครับ
เอออัดหนักๆเลยตัวนี้
ศูนย์แค่น
อัดหนักเลย
เราเน้นบนเด้อ
แต่ว่างวดที่ผ่านมาได้ตรงๆมาพระอาจารย์
แม่น
ได้51เลยบอกครับ
แม่น51
ครับ
เข้า51นี่แหละเลขฝันก็14
อันนี้ก็บริตี บอกเป็นโต
เออเลขฝันไปตัวเลย
ครับ
เพิ่นบอกว่า ตัวเก่าหั่นละ14
ครับผู้ใดก็มากับสาธุด้วยครับด้วยขอให้โชคดีมีโชคลาภ
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ผู้โชคดีล่ะ
แต่เห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
แม่นคือแต่ละมาใหม่นี่
อืม
มาไหม
อืม
คุณครูก็มา
คุณครูกับมา
ก็มา เต็มเซตเลย
สร้างศึกสุรินทร์กับมา
สร้างศึกสุรินทร์กันมากครับมื้อนี้เขาหัวกันอยู่หัวหย่อนสร้างศึกสุรินทร์เลย
แต่ว่าเลขพระเจ้าใหญ่บ้านเฮียนเฮามันออกสุปีเด้
ครับ
ปีนี้ปีที่80เด้เด้อ
แต่ลืมมาเตะ
เออ80นะปีที่แล้วมัน79 อาตมามาสวดมนต์อยู่น่ะ
79
บอกโยม79เด้อโยมว่าถือเบิดบ้านคุณตัวบ้านคุณ
ปีนี้
ปีนี้ปีที่80เด้อนั่นมันก็เข้ากับเลขอาตมาอยู่มีศูนย์อยู่
มันบ่มีแปดเด้ออาจารย์
เอาบ่มี8ก็ยังว่า80เลข
เพิ่ม
พระเจ้าใหญ่
กันไว้เนาะครับเนาะ
เลขพระเจ้าใหญ่นะหาผู้มักบอกว่าสิบอก ปีที่80มันออกทุกปี
ปีกายนี่ปีที่79มันก็ออก
แม่นออก79เมื่อ
ตรงเลยล่ะ
ปีก่อนพูดก็78ก็ออก
หาหนึ่งออกก็ได้ล่ะ หาหนึ่ง91
ปุ๊บเนี่ยจะออกเลย
ลอตเตอรี่นี่บ่มีขายแล้วนี่ มาขายหาใบให้หลวงพ่อใหญ่ลงบอกหลวงพ่อใหญ่ซื้อเอาโลดไป
80
80แล้วซื้อ7ใบ <laughs> หลวงพ่อใหญ่นั่นนอนอยู่หวยชุดซื้อมาขาย750พุ่นอะ5ใบ <laughs> หลวงพ่อใหญ่เลยร้อยซื้อเอาบอกเราซื้อเลย80ฝากเลขพระเจ้าใหญ่วัดหงส์เด้อ
ออกทุกปี
ออกทุกปี
โอ้เป็นเลขมงคลมาครับ
เลขมงคลนะนี่เลข80นี่เลขวัดหงส์พระเจ้าใหญ่วัดบ้านศรีสะเลดวัดหงส์ของเฮานี่แหละอำเภอพุทธไทยสงฆ์
ครับปีกายนี่79ครับ
79ปีนี่ปีที่80
ครับ
อย่าลืมเพิ่นสิออกให้สุปีนะ
อาจารย์บอกว่าห้ามลืมเด้อครับเด้อ
อย่าลืม80เด้อ FC เอ้ยทางไกลทางไกล
เดี๋ยว
ถ้าเห็นคลิปนี้แล้ว
เดี๋ยวคนที่ว่าหลายตัวบ่แม่นเด้อเพราะว่านี่ตัดออกมาแล้วไปเขียนกลับให้พร้อม
เต็ม
ตัดเป็นวิน2ตัวนะครับ
แต่ว่าอาจารย์ต้องให้แค่นั้นละ90กับ14
วางนี่ก็ได้ครับอาจารย์เดี๋ยว
ตั้งเอาครับอาจารย์
ครับ
950กับ14แต่ว่าเลขห้ามลืมก็คือ80
80
เลขมงคล
เลขมงคลของ
หนึ่งปีมีครั้งเดียว
ปีละเทือ
ครับ
วิ่งศูนย์บน
วิ่งศูนย์นี่คือว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวกินโลด
อืม
สั่งก๋วยเตี๋ยวรอ
สั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลย
ก๋วยเตี๋ยวกินรอเลย
วิ่งศูนย์เนี่ยสายวิ่งนี่
สายวิ่งสายแรง
สายวิ่งสายแล่นสายเมื่อย
มันวิ่งนี่
แล่นทัน
บ่พลาดเลขอาจารย์บ่เคยพลาดเที่ยได้ล่ะเลขวิ่ง
ศูนย์
ครับ
ถามเบาที่แก่นตัว
ครับ
เลขอาจารย์ว่องวิ่งศูนย์กับเขาทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งเนาะว่างั้นไหม
วิ่งบ่มีหลุดเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
วิ่งไม่มีหลุดแต่ว่าไอหลุด
มีตัวไหนเนี่ย
ไอ้เอียงวะ
มี90โอ้มี950
ครับ
ประวัตินั่นน่ะ
แต่พระอาจารย์มั่นใจครับนะครับวันนี้
14
มั่นใจ50นี่เหลียวหลาย
80
5005นี่
ครับ
กลับพร้อมเด้อตัวเดียวเข่งๆเลย
ครับ
ครับ
แยกไปนะครับอาจารย์
แยกมาผีจังหน่อยนึงครับ
เอา หมุนทัวร์นะครับอาจารย์
โอเค
แต่มันหลายกล่อง
อย่าว่าใส่อาจารย์เด้อพี่น้องเลย
แต่ว่า FC เพิ่นสิว่าทำไมให้
เอาเด้อผู้ใดนี่เห็นคลิปนี้ล่ะคือผู้โชคดี
ครับ
เนี่ยตัววงไว้ล่ะคือตัวเน้นวงสีแดง
ครับ
ปากกาแดง
950 1480 50นะคะ เป็นวงสีแดง
เต็มลำกระเทียดแล้ว
ทั้งนี้อีกนะครับ
เต็มอาจารย์กว้าง
บ่แม่นเต็มสาขมินนั่นหรอก
โอ้เต็มสาขมินระบาดเนี่ย
เต็มสาขมินเลยกูสาขมินนี่ล่ะเต็มกูสาขมินแล้วเศร้าเต็มลำกระเทียดแล้วหนีมาไกลแล้ว
เป็นอาจารย์ว่าที่ทำพิธีกับเพิ่นอยู่กูอีกบ่ครับ
เออวันที่12มาเอาเด้อ
วันที่12
เออวันที่12เลย
อาจารย์เฮ็ดยามใดครับยามเมื่อคืน
ยามกลางเว้นนี่แหละเอากลางเว้นเลย
กลางเว้นเลย
งวดนั้นเอากลางเว้นก็ออกเกตหนึ่งตรงๆนี่ล่ะ
ครับ
มาทันบ่เนาะบัดนี้ถ้ามาบ่ทันก็ค่อยมาเอาตัวเลข
เออวันที่
อาจารย์
13มันสิตรงกันบ่สิได้หามันตรงกันสิได้ย้ำให้ FC นะครับ
สำหรับสายบุญอยู่ไกลเนาะพระอาจารย์ให้เพิ่นเดินทางมาร่วมพิธีได้เนาะครับเนาะ
แม่นให้เพิ่น
ครับ
แต่งค่ายมาให้อยู่มื้อวันที่12
แต่ก่อนอาจารย์อยู่วัดนี้นี่ มาอยู่ตอนแรกเราก็เฮ็ดพิธีอยู่กูนั่นล่ะ
ครับ
ได้ในบาทน้ำมนต์เนาะ
71
เข้า
เต็มๆเพิ่นได้เอา
ครับ
ดนตรีมาเปิดที่บอกบ่าวที่แก่นอยู่เด้อเนาะดนตรีมางั้นให้มันตัว
อาจารย์หันมาทางนี้อีกจักหน่อยเนี่ย
โอ้บ่ทันคักติ
ครับ อีกจักหน่อยก่อน FC สิว่าให้เบิ่งหน่อยโพดไม่เห็นเลยแวบๆเพิ่นสิว่า
เออ
FC มันจะ
หันมาหาช่างซึกเนี่ย
เอาโลดเอาโลดวิ่งศูนย์เด้อสายวิ่งเอ้ย
เอออ่ะ
จังไดก็ได้
กับวงกลมสีแดงๆให้นะครับสำหรับตัวนี้ของพระอาจารย์นะครับ 950 นะครับ 14 นะครับ ห้ามลืมนะครับ 80 เป็นเลข
มงคล
นะครับ
เราถือจะแข้งห่วงกับเสาไฟฟ้ากับผู้
นอนในโรง
บ่ถึงจะผู้นอนในโรง
บ่าวที่แก่นเดี๋ยวพาว่า
ถ้าว่าเขางวดนี้บ่ฉันเขาแรง
แม่นสิบ่สานวดเข้าเลี้ยงนะ
ได้กับเขาได้กับเขามั่งพอมนตการมา
แล้วก็
คุณครูมาดิ
คุณครูคุณครูม่นคุณครูม่น
เขาคือเก่านั่นล่ะบ่เป็นหยังดอก เขาแท้ละสายวิ่งนี่
ยังไง
กล้ารับประกัน
อาจารย์เนาะ
แล้วแล้วเนาะ
ครับผม
สาธุนะครับ
เบิ่งดูแล้ว
อ่ะโอเคนะครับพี่น้อง
โอเค
สาธุสาธุสาธุค่ะ
นมัสการครับ
นมัสการ
เจริญพรเจริญพร
ขออนุญาตเด้อ
นมัสการพระอาจารย์อาจารย์ว่าตัวไหนนะเลขสามตัว
950
เลขล่าง
เลขล่าง 14
เน้นตัวไหนครับ
50
50นะครับ
เน้น50เลย เค็งๆเลย
เข่งๆนะครับ
ผู้ใดเห็นคลิปนี้เป็นยังไงคะอาจารย์
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็คือผู้โชคดี
ใครเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
เออ
สั่งก๋วยเตี๋ยวไว้รอเลย
สั่งก๋วยเตี๋ยวถารถ
เดี๋ยวพระอาจารย์จะไปจ่ายเอง
หลาย FC มันถือหลายอยู่นี่แหละ
หลายอยู่
เลขวิ่ง1กับ0มันมากเหมือนกันเนาะ
ครับ
1กับ1
มันออกจะได้ให้งวดวันหนึ่งหาหนึ่งเลยบ่
หาหนึ่งก็00
หา1กับ0มันที่สองวิ่ง0ก็วิ่ง1กับเขา
ครับ